พี่ถ่ายไปเป็นข่าวจริงๆนะนี่
แม่มีเสือปู ลูกค้า
นั่งคอยนาน เจมมามุมนี่เราก็เห็นปากเห็นคน ยก เจ๊ของกล้องนะครับ อ๋ออ่านอยู่ในเฟซใช่ไหมเลยอยากมาลองใช่ไหม สั่งอะไรกันไปคะนี่ สั่งเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
สั่งสั่งไม่เหมือนกันก็นานอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ
เป็นภาพเลยเป็น
ไม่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 เป็นไรกินเลยกินเลย
หลังนั่งนี่มา
ไปขอจานมาแบ่ง
อืมอาจารย์นี่กินสองคน กินครั้งแรกอร่อยไหมครับ
ยอดครับ
อันไหนล่ะ โอมอมุก นิตยสารมอมุก ต้องบอกเขาถ่ายด้วย เจ๊ไปเอาคนเยอะๆเลย เจ๊ถ่ายตอนคนเยอะๆหน่อยนะมันร้าน
ลูกค้าคุณยายเนี่ยผู้เสือนั่ง